ต้องการเงินด่วนกู้ 10,000 ผ่อนแค่ 600 บาทต่อเดือน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับช่องสินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วนสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสินเชื่อส่วนบุคคล Pico เงินด่วน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุด 50,000 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม และที่สำคัญถูกกฎหมายมีใบอนุญาตจากกระทรวงการคลัง เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ต้องการปรึกษาขอสินเชื่อ สามารถสมัครผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ picothai.com หรือจะสแกน QR code ที่ปรากฏขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าสนใจจะต้องเต็มเอกสารอะไรบ้าง และจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง และเหตุผลที่ต้องสมัคร Pico เงินด่วนนะคะ 1. สมัครง่ายอนุมัติไวภายใน 3 วัน 2. ไม่มีค่าธรรมเนียม 3. ดอกเบี้ยเพียง 2.99% ต่อเดือน และ 4. ถูกกฎหมายได้รับการรับรองจากกระทรวงการคลัง ถ้าสนใจนะคะ สแกน QR Code เมื่อกี้ไม่ทัน กดเพิ่มเพื่อนนะคะ แอดไลน์ @picoth ได้เช่นเดียวกัน หรือจะพิมพ์ใบสมัคร และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนผ่านทางหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ส่งเอกสารเสร็จเรียบร้อยเนี่ยรอบริษัทอนุมัติภายใน 3 วันทำการได้เลยค่ะ Pico เงินด่วนในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคล ขั้นตอนการสมัครนะคะ 1. กดปุ่มสมัครเพื่อแอดไลน์ 2. ตอบคำถามข้อมูลและใส่เบอร์โทรตามความเป็นจริงนะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนกดยืนยัน 3. หากผ่านเกณฑ์เบื้องต้นจะได้รับลิงก์แบบฟอร์มเอกสาร 4. กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง ส่งเอกสารตัวจริงมาที่ Pico เงินด่วน บริษัท Pico โซลูชั่นไทยแลนด์จำกัด 5. ใส่ที่อยู่ของบริษัทให้เรียบร้อยนะคะ ถูกต้องตามที่ขึ้นเลย และสุดท้ายหลังจาก Pico เงินด่วนได้รับเอกสารของเพื่อนๆเนี่ย รอผลไม่เกิน 3 วันแน่นอนค่ะ เรามาดูในส่วนของคุณสมบัติกันบ้างดีกว่านะคะ ถ้าในส่วนของพนักงานประจำต้องมีรายได้รวม 12,000 บาทขึ้นไป เข้าบัญชีธนาคารสม่ำเสมอ 2. มีสลิปเงินเดือน หรือจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ 3. สถานะสินเชื่อปัจจุบันไม่ค้างจ่าย เคยค้างจ่ายแล้วก็สามารถขอสินเชื่อได้ และ 4. อายุเครดิตบูโร 3 เดือนขึ้น จะพิจารณาเป็นพิเศษ 5. ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน ที่สำคัญมีอายุ 20 ปีขึ้นไปก็สามารถยื่นกู้ได้ ในส่วนของอาชีพอิสระมีรายได้รวมต่อเดือน 12,000 บาทขึ้นไป และนำเงินเข้าบัญชีอย่างสม่ำเสมอ แสดงหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ แหล่งที่มารายได้จากอาชีพอิสระที่ชัดเจน สถานะสินเชื่อปัจจุบันเนี่ยต้องไม่ค้างจ่าย ถึงจะเคยค้างจ่ายก็สามารถยื่นกู้ได้นะคะ และอายุเครดิตบูโร 3 เดือนขึ้นไปจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันเช่นเดียวกัน มีอายุ 20 ปีขึ้นไปก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วค่ะ เรามาดูตารางการผ่อนชำระนะคะ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจ ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากกู้จำนวนเงินตั้งแต่ 10,000 20,000 30,000 40,000 ถึง 50,000 บาท จะต้องจ่ายเดือนละเท่าไหร่ ในส่วน 10,000 บาทนะคะ 6 เดือนเนี่ยจ่าย 1,900 12 เดือนจ่ายเดือนละ 1,100 บาท 18 เดือนจ่ายเดือนละ 800 แต่ถ้าทั้งหมด 24 เดือน เพื่อนๆจ่ายเพียงเดือนละ 600 บาท ในส่วนของดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมอื่นๆนะคะ ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก 2.99% ต่อเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมในการจัดทำเอกสาร ไม่มีค่าปรับการปิดวงเงินก่อนอายุสัญญา ไม่มีค่าปรับในการชำระหนี้ล่าช้ากว่ากำหนด ไม่มีค่าติดตามทวงถามหนี้ด้วย และสุดท้ายค่าใช้จ่ายให้แก่หน่วยงานราชการ จะมีค่าอากรสแตมป์1บาท ต่อทุกๆวงเงินที่อนุมัติ 2,000 และ 1 บาทสำหรับเศษของ 2,000 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยต่อเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่เคยกู้ผ่านแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือบอกอ้อยด้วยนะคะ สงสัยตรงไหนคอมเมนต์สอบถามได้เลยสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ